ทุกความปลอดภัยมั่นใจให้เราดูแล นี่คือหน้าที่ของพวกเราโรงพยาบาลกรุงเทพตราดที่จะต้องดูแลผู้รับบริการทุกคนให้มีความปลอดภัย และนี่คือสิ่งสำคัญที่เราอยากส่งมอบคุณค่าการบริการให้กับผู้รับบริการทุกท่านของเราครับ
STOPTHELINE สามารถทำได้ง่ายๆใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง บอกว่าคุณเห็นอะไร สอง บอกว่าคุณกังวลว่าจะเกิดอะไรที่ไม่ปลอดภัย และ สาม บอกว่าคุณต้องการจะทำอย่างไรเพื่อให้ผู้รับบริการปลอดภัยที่สุดค่ะ
ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่ความไม่ปลอดภัย บุคลากรภายในโรงพยาบาลสามารถช่วย STOPTHELINE ทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย Stop the line.
Stop the line.
สวัสดีค่ะ พยาบาลปุญญพัฒน์นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาเจาะเลือดคนไข้นะคะ คุณหมอแจ้งให้ทราบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบชื่อนามสกุลนะคะ คนไข้ชื่อคุณอะไรคะ
สิริชนใจชื่นค่ะ
ค่ะ วันเดือนปีเกิดค่ะ
ยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหนึ่งแปดค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ชื่อถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกเราเป็นกำลังสำคัญของการรักษา ในทุกกระบวนการจะไม่ปล่อยผ่านหากไม่ปลอดภัย ทุกความปลอดภัยมั่นใจให้เราดูแล STOPTHELINE
สวัสดีครับนายแพทย์ประวิทย์นะครับ วันนี้ผมมาระบุข้างเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนิดนึงนะครับ เรามีการผ่าตัดเข่าข้างซ้ายนะครับโอเคขออนุญาตเปิดดูเข่าข้างซ้ายนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะระบุข้างไว้เพื่อในการผ่าตัดจะได้ไม่มีการผิดข้างนะครับ ระบุข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในห้องผ่าตัดอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อเราพบเห็นประเด็นเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของผู้รับบริการ บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องทุกคน พี่น้องแพทย์ พยาบาลผู้ร่วมงาน เราต้องไม่ลังเลที่จะออกมาบอก STOPTHELINE
อาจารย์คะ อันนี้เป็นหนังสือยินยอมรับการผ่าตัดนะคะ เบื้องต้นอาจารย์ได้อธิบายรายละเอียดให้กับคนไข้ในการทำหัตถการแล้วนะคะ รบกวนอาจารย์ช่วยระบุข้างที่จะทำหัตถการเพิ่มเติมค่ะ และในส่วนภาวะแทรกซ้อนอาจารย์ได้อธิบายรายละเอียดให้กับคนไข้ได้รับทราบแล้วหนูรบกวนอาจารย์ช่วยลงบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมในนี้ด้วยนะคะอาจารย์
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ในใบนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการ ผู้ให้บริการและผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์หรือการบริการทั่วไป เราใส่ใจในทุกความสำคัญ ทุกความปลอดภัยของทุกคน และเพราะทุกคนคือคนสำคัญ STOPTHELINE.